ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สถานตากอากาศบางปูค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานอากาศบางปูนะคะ เรามาทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้เราจะมาปลูกป่าชายเลนกันค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไปเลยเลยค่ะ
วันนี้นะคะที่เรามาปลูกป่ากันเราก็มีสมาชิกทั้งหมด หก คนด้วยกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีใครบ้าง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อรีน่าค่ะ
คะ
ชื่อฟองฟ้าค่ะ
คะ
ชื่อใบบัวค่ะ
ชื่อปีดาค่ะ
ค่ะ แล้วพวกเราสองคนนะคะ ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ
ปานค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปตรงที่จะไปปลูกป่าชายเลนค่ะ ใช่ไหมลีน่า
ใช่ วันนี้เราจะมาปลูกต้นโกงกางกันค่ะ
ใช่ ระหว่างทางก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ดีไหม ดี
ดึงตรงนี้
ถุงมันแกะยากจังอ่ะ
ขยับขยับเดี๋ยวมันก็ออก เหยียบเหยียบ
วันนี้เราจะมาปลูกกันกี่ต้นคะ
วันนี้นะคะเรามาปลูกกันคนละห้าต้นหกคนเป็นสามสิบต้นค่ะ
ตอนตอนนี้นะคะ เราก็ปลูกเสร็จแล้วทุกคนคนละห้าต้นสามสิบต้นนะคะแบบงอมมาก ไปกันค่ะกลับกัน
ไปกัน
เป็นยังไงบ้างคะ
หมอมมาก
เป็นยังไงบ้างคะลีน่า
สุดยอดเลยค่ะ
เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
มาก
ค่ะสำหรับการมาปลูกป่าชายเลนในวันนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะฟีดา
การปลูกป่านะคะก็จะช่วยฟื้นฟูหน้าพื้นบนดินนะคะ อีกทั้งยังช่วยให้ลดฝุ่นลดแดดทำให้อากาศในประเทศไทยของเรานะคะ อบอุ่นหรือว่าหนาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ว้าวดีเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร้อนมากเลยค่ะ
อุ๊ยไอ้นี่ไม่ใช่เหงื่อนะคะ ฝนค่ะ
ค่ะลีน่าหลังจากที่เราปลูกป่าชายเลนเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนที่ทำนะคะก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วก็ลำบากมากค่ะ แต่ว่าหลังจากทำเสร็จแล้วแล้วนึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยช่วยโลกมากแค่ไหนก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
อ่ แล้วความรู้สึกตอนที่เราปลูกป่าเสร็จเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนปลูกป่าเสร็จนะคะมันมันเหมือนรู้สึกว่าเราเป็นคนดีมากขึ้นนะคะ เหมือนเราได้ช่วยชาติช่วยธรรมชาติทำให้ธรรมชาติเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมจริงค่ะ เราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ มันทำให้เรารู้สึกเป็นคนดีมากยิ่งขึ้น เป็นประธานบริษัทด้วยค่ะ
สำหรับการปลูกป่าชายเลนนะคะ ก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ หก ค่ะ คือการสร้างหลักประกันเรื่องน้ำและการสุขาภิบาล ให้มีการจัดการอย่างยั่งยืน และมีสภาพพร้อมใช้สำหรับทุกคนค่ะ ซึ่งป่าชายเลนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการกรองน้ำจากสารเคมี และมลพิษก่อนที่จะเข้าสู่มหาสมุทรค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะทำให้เมืองและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีความครอบคลุม ปลอดภัย ยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง และยั่งยืนค่ะ ข้อที่ สิบสาม นะคะ ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งการปลูกป่าชายเลนจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดก๊าซเรือนกระจก และช่วยบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ข้อที่ สิบสี่ นะคะ การใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเล ฟื้นฟูพื้นที่ชายฝั่งและสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยสำหรับสัตว์น้ำค่ะ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ สิบห้า นะคะ ปกป้อง ฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน จัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ต่อสู้การกลายสภาพเป็นทะเลทราย หยุดการเสื่อมโทรมของที่ดินและฟื้นสภาพกลับมาใหม่ และหยุดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ
เดินกลับกันแล้วค่ะ